ความฝันพี่ทัศน์นะครับเห็นว่าฝัน
สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ก็มาตามเลขความฝันพี่ทัศน์นะครับ ที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงเนาะไป อุ้ยเสียงไก่ขัน สวัสดีครับผมพี่ทัศน์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาสามช่องเลยเนาะสี่ช่อง
สามช่องเลย
อ่ะมาสามมา
มาตามความฝันพี่ทัศน์กัน
วันนี้ มาเยอะนะวันนี้สามสี่ช่องเลยเนาะ
อันนี้เล่า
เราความฝันมันเป็นยังไงครับ
ความฝันช่วงแรกก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ฝันยังไงครับพี่ทัศน์อ่ะ
ช่วงแรกฝันว่าหลวงปู่ให้เงินหนึ่งแสน หนึ่งร้อยสองบาท
อ๋อหนึ่งแสน
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งร้อยสองบาท ให้ไปซื้อกบ อันนี้เล่าความฝันย้อนหลัง
กู
ครับ
อายุหลังอ๋ออยู่ในวันนี้เนาะ
ครับ ให้ไปซื้อกบ ยัดไส้ ยัดไส้ที่เขาขายในท้องตลาดนั่นแหละ
อืม
ให้เงินหนึ่งแสนหนึ่งร้อยสองบาท แต่สองบาทนี้จะเป็น เงินเหรียญ
เหรียญอ๋อ
เงินเหรียญที่เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้ ที่มันมี โค้งแบบนี้แล้วก็มีในปากลงมา
อืม
จำได้ไหมเหรียญ
ไม่ได้ครับ <laughs>
จำ เลขโค้งออกมาเป็นเหรียญไหนเนาะ
มันเหมือนเรือข้างหลังจะเป็น
สวรรค์หงส์
สุวรรณหงส์
ขับ
อืมสุพรรณ
เรือสวรรค์หงส์
นั่นแหละ
หงส์
ครับ
นี่แหละตัวนี้แหละสองบาท
อ๋อ
อืม
เป็น
อ๋อ
เงินหนึ่งบาทสองเหรียญจะเป็น
ครับ
สวรรค์หงส์ท่านไม่ให้ ดูทางทางนี้หรอท่านจะให้ดูข้างหลัง ครับ
อืม
อืม
ก็เอาเงินนี้แหละไปซื้อกบ สองตัว ผมก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างเรื่อนานแล้ว
จ้ะ
กบสองตัวจะได้อืม
แล้วก็หลวงปู่ให้ ผมบอกว่าไม่มีรถไปหลวงปู่หลวงปู่ให้ไปเอารถคันนี้
อืม
ทะเบียนนี้เลย
ครับทะเบียนนี้เลยเป็นรถพระ แล้วให้พระให้พาพระคนนี้ไปด้วยอายุสี่สิบเอ็ดปีย่างสี่
อืม
อืม
สิบสองปีนี้
อ๋อ
ครับ
อย่างสี่สอง
ครับ อันนี้ก็ความฝันก่อนก็ออก YouTube ไปแล้ว
จ้ะ
ครับแต่ถูกไม่ถูกก็เป็นแนวทาง
ครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนฝัน
อ๋อ
ก็ ไม่ไม่เยอะฝันนิดนึง
อืม
ฝันยังไงพี่ครับ
อืม
เมื่อคืน ฝัน
ฝันว่า
ครับ
ไม่เป็นไรเราก่อน
หลวงปู่ให้ ทิศพันธ์ถวายขันห้าขันแปด
อืม อืม
ให้ถวายขันห้าพันแปด
ฝันฝันเมื่อคืนน่ะบ่คะ
เมื่อคืนครับ
อืม
ก่อนจะให้หลวงปู่ก่อนจะให้ทิศพันธ์ถวายขันห้าขันแปดก็จะมีเห็นงูตัวหนึ่งงูตัวเล็กประมาณนี้
โอ้พญานาคขาย
ตรงนี้เลย ครับ
อืม
ตรงโอ่งบ่คะ
ครับ
ขนลุกเลย
อ๋อ ตรงโอ่งก็มีตัวเลขเหรอ
ก็ไม่รู้นะ
สองสี่เด้อใน
<chuckles>
ครับ
โอ่งสองสี่
สองสี่
สี่สอง
สี่สอง
งูตัวนั้นก็มีคนคนหนึ่งบอกว่าให้ผมตีตีผมว่าตีไม่ได้งูอยู่กับหลวงปู่ผมตีไม่ได้
อืม
แล้วเขาให้เอาไม้ยาวขนาดนี้ไป
อืม
เอาไม้ไปกดที่หัว
อืม
ถ้าตีตัวเลขปวกก็แปดเนาะ
ครับ
หัวก็หก งูหนึ่งก็หนึ่ง ครับ แต่ผมไม่เอาหรอกเอาอายุทิศพันธ์ดีกว่า
อื
อืม
ม
ถ้าไม่อายุก็พศ ครับ
พ
หนึ่งสี่
พอ
ศเกิด
พศหนึ่งสี่ออกไป
พศหนึ่ง
พศ
แล้ว
สี่ก็
สิบสี่
เท่ากับตัวนี้
โอ้
อืม มาเข้ากันกับนี่เลยเนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งอ๋อพ
อืม
ครับ
ศสี่หนึ่ง
ครับ
แต่ฝันประมาณนี้แหละ แต่งูตัวนั้นผมมีคนบอกให้ตีแต่ผมไม่กล้าตี
ปวกก็เป็ดเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
อืม
ก็คือเดี๋ยวย้อนหลังนิดนึงตอนนั้นที่พี่ทัศน์ฝันว่าพิพัฒน์หลวงปู่ให้ถ่ายภาพใช่ไหม
อ๋อตอนนั้นผมจำได้คร่าวๆหลวงปู่บอกว่า ออยช่องนี่มัวถ่ายโฉนด
อืม
คือ ไอ้ถอดรูป
อืม
ถอดรูปอ๋อ
ว่าผิดให้ถอดรูป ถอดรูปก็คือถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ครับ
ผมก็เลยบอกทิศพันธ์ว่าทิศพันธ์ต้องได้อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่หลวงปู่ให้ถอดรูป
อืม
ครับ
ถ่ายรูป
ครับ แล้วก็ทิศพันธ์ก็น่าจะสำเร็จแล้วแหละ
อืม
ครับ ก็เลยคุยกันอย่างนี้เลยวันนั้น
ที่คือพี่ทัศน์เนี่ยฝันก่อนนานแล้วก่อนที่จะได้รับ
นานเลยครับ ก่อนที่จะได้รับนานแล้ว
อ่าโล่
อืม
อืม
ผมจำไม่ได้ว่า
รางวัลดีเด่น
เดือนเดือนไหน น่าจะ
อ๋อ
ก่อน
โอ้หลายเดือนแล้วปีที่แล้ว
หลายเดือนตั้งตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับน่าจะ
ปีที่แล้วมั้ง
ครับ
อืม
แต่ก็อันนี้ถ้าฝันอย่างนั้นมันมันแม่นจริงๆแต่ถ้าตัวเลขก็มีผิดบ้างถูกบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหลวงปู่อาจจะให้มา มาถวายขันห้าขันแปดเริ่มจะสงสัย
<laughs> นี่แหละหลวงปู่บอกเมื่อคืนให้ทิศพันธ์บอกว่าทิศพันธ์มาถวายคณะกันแปด
อืม
เอาทำไม
นั่นแหละเห็นงูตัวหนึ่งตรงนั้น
อืม
เมื่อคืนนอกนั้นผมก็
อ๋อ
ตื่นคือฝันฝันนิดเดียว
ครับ
ครับพอผมตั้งแต่ อันนี้พูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนาะ
ครับ
ตั้งแต่เสร็จงานมาก็นอนไม่ค่อยหลับนอนก็
<chuckles>
ก็เมื่อคืนก็หลับงีบหนึ่งก็เห็นทิศพันธ์เพราะว่าหลวงปู่ให้คนคนนี้คือ
อืม
ชื่อนี้มาถวายคณะกันแปด
อืม
อืม
ผมก็เลยเอาอายุของ
แล้ว
ท่านคือพศก็คือพศสิบสี่แต่นี้สี่หนึ่ง
ทิศพันธ์ ครับ
ค่ะ
ครับ
คือสี่สี่หนึ่งใช่ไหมครับเลขนี้
แต่
สี่สี่หนึ่ง
ครับสี่สี่หนึ่งอันนี้ผม
เจ็ดสี่บอหนึ่งกับเจ็ดตัว
จุกุจุกุ
จะกุด
เดียวกัน
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดก็เป็นตัวเดียวกันได้นะ
<laughs>
ครับ
ครับ
ถ้าเราเอาแบบนี้อย่างสมมติว่าอย่างนี้เจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์ เออ
อืม
ครับเจ็ดศูนย์สี่
ครับ
ตัวนี้ เจ็ดศูนย์สี่มาเป็นนี้ ตัวนี้เจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้ คือเอาตามนี้แหละให้ เอฟ ซี เลือกเองผมไม่เลือกให้หรอกงวดนี้
ครับ
จ้ะ
ผมผม
ให้ให้จับไขว้กันเอา
ครับจับควายเอา
ครับ
แต่ถ้าอายุทิศพันธ์จะถูกตัวนี้
ขันห้ากัน
อืม
พศสิบสี่แต่ในสี่สี่สิบเอ็ด
ครับ
แต่อย่าลืมนะขันธ์ห้าขันธ์แปดปริศนา
ขันห้าขัน
ก็
ปู่
แปดที่จริงนะถ้าให้ถวายงวดก่อนเนี่ยคงจะเป๊ะเลยเนาะ
อือฮึ
ครับเพราะหลวงปู่ให้ถวายงวดนี้
เพราะฝัน
แล้วก็ฝันเมื่อคืนเนี่ยเนาะ
ขันห้าขันแปด ขันห้าขันแปดถ้าเรานับอีกอย่างหนึ่งก็คือกรวยสิบสามหนึ่งสามครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งสามขันห้าขันแปดเป็นกรวยสิบสาม
โอ้กรวยสิบสาม
อืม รวมแล้วสิบ
อืม
ห้ากับแปด
สาม
ห้ากับแปด
อืม
ครับพอแปดออกแล้วห้าแปดออกแล้ว
อ๋อ
เราก็ต้องเอาห้ากับแปดคือเท่ากับสิบสาม
จ้ะ
บวกกัน
ครับ
ครับ
หนึ่งสามก็ได้เนาะ
หนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งสามหนึ่งสี่เนาะ
ก็ได้ ถ้าผู้ชาย
ครับ
ขึ้นลง
ก็ประมาณนั้น
ซื้อขึ้นหรือซื้อลง
อืม
แล้วแล้วแต่
ผู้ชาย
อือฮึ
ผู้ชายซื้อขึ้น ผู้หญิงซื้อลงครับ
อ๋อก็หนึ่งสี่อ๋อก็หนึ่งสี่แหละ
ครับ
โอ้
อันนี้ผมจะโชว์ตัวเก่ามาเพราะเมื่อคืนถูกกับตัวนี้
ครับว่า
จ้ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านอันนี้จำได้นิดนึงผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ให้ผม จับเลขอะไรก็แล้วแต่ให้จับเลขหนึ่ง ครับแต่ใครจะวิ่งก็วิ่งหนึ่งงวดนี้วิ่งหนึ่ง
ชอบหนึ่ง
อืมชอบหนึ่ง
ครับ
พี่ทัศน์ชอบหนึ่ง
แต่งวดก่อนผมไม่ได้บอกว่าให้วิ่งแต่มีคนบอกว่า
ให้เลขวิ่ง
เสีย ครับให้เลขวิ่งเสียเยอะ อันนั้นก็แล้วแต่ท่านไปผมไม่ไม่ได้แนะนำให้ท่านซื้อเยอะหรอกคือให้ซื้อตามกำลัง
จ้ะ ค่ะ
ครับ
อย่างมีเงินหนึ่งร้อยเราซื้อยี่สิบแปดเสียวไปซื้อกับข้าว
จ้ะ
ครับ
ครับผมเคยบอกอย่างนี้อยู่
อืม
อย่าอย่าเล่นจนหมดตัวบางคนก็บอกว่า
ครับ
อย่าขายบ้านขายรถไปซื้อหวยเดี๋ยวไม่ถูก เจ้ามือจะหัวเราะเอาอันนั้นก็แล้วแต่ท่านจะซื้อผมไม่ได้แนะนำว่าใครขายโน้นขายนี่ซื้อหรอก
ครับ
พอเห็นเขาคอมเมนต์มาผมก็บอกว่า เวลาเขา จะคุยมาผมไม่ค่อยสบายใจคือกลัวเขาเล่นเยอะหมดตัวเพราะผมไม่ผมไม่ได้แนะนำคือ
อืม
อืม
เป็นแนวทาง
ค่ะให้เป็น
เป็นแนวทาง
ครับ
แนวทาง
เนาะ
แนวทางว่าท่านชอบสองหนึ่งเราก็ซื้อสองหนึ่งไปสักสิบยี่สิบอันนั้นก็แล้วแต่ท่านจะซื้อ
ครับ
จ้ะ
ผมไม่ได้ว่าให้ผมมั่นใจตัวนี้ซื้อเป็นหมื่นเป็นพันผมไม่บอกว่าผมมั่นใจคือให้ท่านมั่นใจตัวท่านเอง
ให้ให้พิจารณาดูว่ามันชอบตรงกันไหมเนาะ
ใช่ครับ
อืม
เราให้เป็นแนวทางว่า
ครับเป็นแนวทาง
ครับ ว่าให้ชอบมันชอบตรงกันไหม
ครับ
ถ้าชอบตรงท่านก็
แล้วแต่ใจท่านจะเอาขนาดไหนใช่ครับ
แล้วแต่ใจท่านอา ครับ
คือขอให้ท่านเข้าใจ คนฝันนิดนึงเนาะเพราะเราไม่ได้
ครับ
บอกว่าให้ท่านซื้อเจ็ดเจ็ดตัวละหมื่นไม่ใช่
อืม
ถ้าท่านชอบเจ็ดเจ็ดท่านก็ซื้อไป
ครับ
ครับก็คือ
ตัวละร้อยตัวละยี่สิบก็แล้วแต่
ความฝันคือความฝัน
กับช่อง ทุกๆช่อง
ครับ
ผมว่าไม่มีการแสดงหรอกถ้ามาหาหลวงปู่สวงจริงๆไม่มีการแสดง
ครับ
คนที่บอกว่าแสดงนู้นงี้บางทีอาจจะตัวท่านทำไม่ดีเองก็ไปว่าคนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ครับ
ก็มีส่วนเนาะ
ครับก็อย่าอย่าไปบ่ามากันเลยใครจะทำยังไงเป็นสิทธิ์ส่วนของเขาเลยอยู่อยู่อย่างหลวงปู่ดีกว่าใครจะทำใครจะว่าใครจะด่าก็เรื่องของเขา
อืม
โอยเตียนเมนบานให้ทานยิ่งได้
ใช่ครับ ครับยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยครับยิ่งทำยิ่ง
ยิ่งให้ยิ่งได้
อืม
ได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเหมือนต่อหางว่าวแล้วยิ่งต่อยิ่งได้
ครับ
อืม
ก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ
ครับ
อย่างพี่ทัศน์อยู่ที่นี่เนี่ยถามจริงๆอ่ะที่นี่กระท่อมละสังขารมีคนถูกรางวัลนับไม่ถ้วน
ปิด
สิบสองล้านทิศพันธ์ก็ เคยเจอเต็มๆอย่างพี่สุคนก็เคยสัมภาษณ์เคยตาม
ครับ ที่เขาถูกสิบสองล้านก็มีพี่อยู่ชลบุรีเนาะแล้วก็
ครับ
ด้วยใช่ไหม
ครับรางวัลที่สองก็ถูก รางวัลที่สามก็ถูกรางวัลที่สี่ก็คือผู้ช่วย
อืม
ในหมู่บ้านผมนี่แหละ
รางวัล
อืม
ครับรางวัลที่สี่
รางวัลที่ห้า
รางวัลที่ห้ามาจากน่าจะอุบล
อ๋อ
ครับรางวัลที่สองมีสุถูกสองคน
อันนี้แค่เปิดเผยนะที่มีเปิดเผยเยอะมาก
ครับ
แล้ว
ไอ้ที่ ถูก บนดินไม่ใช่ใต้ดินหรอก
จ้ะ
บนดินเยอะครับเยอะ
อ๋อ รางวัลที่หกพี่ทัศน์ก็เคยถูกเอ้ย เจ็ดห้า
อือฮึ
<laughs>
ห้ารางวัล
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย
ถูกหมดแล้วครับ
ถูกหมดแล้วนะครับ
ลูกมาแล้วอ๋อ
แต่รางวัลที่สองได้สองครั้ง แต่สามตัวไม่ต้องนับ ครับ
เยอะ
เยอะ
นับไม่ถ้วนเนาะ
อืม
แต่ผมไม่ได้ว่า พี่คนนี้ถูกหนึ่งร้อยผมก็จดสองร้อยผมก็จดอันนั้นไม่ได้อยู่ที่เขามาบอกว่า
<chuckles>
ใช่
ครับ
ที่เขามาแก้บนนั่นแหละถึงได้รู้ว่า
ถูก
ถูกแล้วก็วันนั้นก็หัวหมูเท่าไหร่สิบสองตัว
บางที
แล้วคนที่เขาไป ทำงานก็ เพิ่งมันมานี่แหละสามตัวหัวหมู
อืม
ที่เขาบนหลวงปู่
ค่ะ
ก็เป็น นายสิบหรืออะไร
อืม
ก็ดูตามว่าวก็ได้ครับผมจำไม่ได้หรอกว่าใคร
ครับ
ค่ะเยอะเนาะพี่เนาะ
ต่อใคร ครับ
นับได้ไหมว่าที่อยู่ที่นี่
อือฮึ
ตัวนับไม่ถ้วนครับ
เป็นหมื่นเลยนะ
<chuckles> เยอะมาก
น่าเยอะมากเป็นหมื่นเป็นหมื่น
ครับ เยอะมากครับ
ครับ
หมื่นเนาะ
ที่ผมทำตรงนี้ด้วยมาจากทางอื่นด้วยทำมาเองด้วย อันนั้นก็แล้วแต่เขาจะถวายไปแต่ถ้า
อืม
ก็สั่งช่วย
อยากตรงนี้ได้ว่าวเพราะผมทำเอง
ครับ
แต่ว่าวตรงนี้จะไม่ไม่ค่อยเหมือนใคร ถ้าว่าวตัวใหญ่ก็จะมีต้นอีกต้นหนึ่งอะไรนี้ผมไม่เผยหรอกจะใส่ตรงกลาง
อืม
เพราะคนเอาไปทำเลียนแบบเยอะ
อืม งวดงวดนี้
อันนี้ครับผม
งวดนี้ประมาณ
ประมาณนี้วันที่
ครับประมาณนี้
นี้เนาะ
สิบเจ็ด มกราคมเนาะพศสองห้าหกหก
ครับจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเลขเพราะ หลวงปู่มาย้ำแล้วเมื่อคืนก็คือตัวนี้
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
โอ้ย้ำกับทิศ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
ย้ำกับทิศพันธ์ว่าทิศพันธ์ยังไม่ได้ถวายขันห้าขันแปด
ตั้งแต่ได้รางวัล
อืม
ขันห้าขันแปดก็เท่ากับสิบสามอย่าลืมนะ
มา
ที่ผมไม่เขียนก็ฟังเอาด้วยเท่ากับสิบสามเหมือนเลข
<clears throat>
โฉนดห้าชอชิง
ครับ
อืม
ห้า
อืม
ชอชิงแปดหกสองหนึ่ง งวดก่อนแต่เขา
อืม
อืม
บอกว่า เกินไปไม่ถูกหรอกงวดก่อนอันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเกินไปไม่ถูกหรอกงวดก่อนผมว่าพี่ดูคลิปให้จบก่อนดีกว่า
อืม
แต่ถ้าถูกผมก็บอกว่าถูกแต่ถ้าผิดผมบอกว่าถูกไม่ได้อยู่กับหลวงปู่ไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
ครับ
ผิดก็คือผิดเนาะถูก
ครับ
ใช่ครับผิดก็คือผิดไม่ต้องอ้อมค้อมหรอกผิดก็คือผิดถูกก็คือถูกแต่ถ้าเลขนี้ผิดก็
ก็คือถูก
แก้ตัวใหม่
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าถูกผมก็ดีใจไม่ใช่ว่าผมไม่ดีใจนะผมดีใจที่ เอฟ ซี ได้ถูกแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ถูกทุกงวด
เนาะ
อืม <chuckles>
ครับจะได้มาช่วงลาพื้น
ครับ
จะได้มาช่วยทำนู่นทำนี่ซื้อฟืนซื้อไฟอยากให้ถูกทุกงวดแต่
อ๋อ
หลวงปู่ให้เจ้ามือบ้าง
อืม
อย่าไปคิดเอาคนเดียว
อย่าโลภเนาะ
<laughs> พอหลวงปู่ให้แบ่งปัน
แบ่งปันอืม
ครับ
ที่ถูกบ้างผิดบ้างนั่นแหละหลวงปู่ให้แบ่งปันเราไม่ได้เอาคนเดียวหรอก
ค่ะ
อย่างมีลูกห้าคนเราก็ต้องแบ่งให้เท่ากัน แต่แม่อย่าแบ่งหมดแม่ต้องกินบ้าง
อืม
ครับแม่อย่าให้ลูกหมด
อืม
ใช่ถ้าไม่งั้นแม่ก็ไม่มีแรงเนาะ
แม่อดตาย
ก็ตาย
ครับ
ครับนั่นแหละการแบ่งปัน คือเป็นประติมากรรมของหลวงปู่คือการแบ่งปัน อย่าเอาคนเดียว
อืม
ไม่ใช่ว่างวดนี้เราถูกสิบงวดหน้าเราจัดเป็นพันผิดมาก็ด่าคนอื่นนี่ไม่ได้
<chuckles>
เราต้อง ดูมั่นใจตัวเรา
อืม
ครับอ่ะ
อืมไก่
ครับ
มีอะไรจะฝากไหมพี่ทัศน์เนาะไกล
ขันละ
ครับ
คันดีมากเลยอ่ะสุดท้ายนี้แล้วก็
<laughs> อันนี้ก็ดูชมช่อง
ครับ
ทั้งสามช่องที่
Khon Surin TV ครับ
คนสุรินทร์ทีวีก็ฝากช่องทั้งสามช่องด้วยหรือทุกๆช่องที่มาถ่ายในกระท่อม
ครับ
ละสังขารหลวงปู่สวงนี้บางบางบางครั้งผมไม่รู้จักก็ อยากให้กำลังใจทุกๆช่องแหละที่มาถ่ายทำใน
ครับ
กระท่อมละสังขาร
อืม
แล้วก็ฝากให้ให้ เอฟ ซี ดูทุกๆช่องด้วยแล้วก็ดู ดูคลิปให้จบ
ครับ
อย่าไปดูปุ๊ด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 แล้วก็ไปจุกุจุกุว่า
เออ
<laughs> ก็ให้เราดูให้จบแล้วก็ฟังฟังคำพูดแล้วก็เราก็ดูสถานที่ด้วยก่อนจะ
ครับ
เชื่อไม่เชื่อก็ดูสถานที่แล้วก็ถูกไม่ถูกเราก็ต้องดูย้อนคลิปมีคลิปหนึ่งคลิปสองมันจะมีอยู่
ครับ
แต่คลิป
จ้ะ
ครับ
นี้ที่ถ้าถูกก็ดีใจแต่ถ้าไม่ถูกก็ต้อง ขออภัยณโอกาสนี้ไว้ก่อน
จ้ะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซีที่ดูชมแล้ว
ขอบคุณพี่ทัศน์
ค่ะ
ก็ขอบคุณ
มาก ๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ทุกช่องที่มาถ่ายทำตรงนี้ด้วยกระท่อม
ค่ะขอบ
ครับ
บ้านรุนก็ขอให้หลวงปู่คุ้มครอง ดูแลไปตรงไหนแคล้วคลาดปลอดภัยคิดสิ่งใดสมคำปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ก็ต้องทำ
ครับสาธุสาธุ
ครับผม
สาธุสาธุค่ะ
สาธุ นะครับ คุณผู้ชมนี่คือหน้ากระท่อม ละสังขารของหลวงปู่สวงนะครับ ผมมาเจอสะดุด สะดุด คนคนหนึ่งนะครับ ที่นั่งถ่ายรูปกับหลวงปู่ เอ๊ะเป็นพิทักษ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สมัยก่อนนี่ ผมยาว ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ที่นั่งถ่ายรูปกับหลวงปู่สมัยโบราณนะครับ แล้วก็มาเจอนี่ด้วยเนาะ เจอตัวเลขนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ